สวัสดีครับ วันนี้ แดดดีอากาศดีแต่อุณหภูมิลบ หนาวประมาณเกือบสิบองศาลบสิบองศา พาพนัทออกมารับแดด เพราะอบอยู่ในบ้านนานเกินไปแล้วผิวขาวเกิน
<laughs>
ดูแดดแดดแจ๋แต่หนาวมากนะ หนาวหนาว อ่าพนัทสู้ๆพนัททำการบ้านมาหลายวันแล้วเนี่ยติดต่อ หน้าแนบอยู่กับจอคอมพิวเตอร์ตลอด ดูหิมะน้ำแข็งตักออกมา
ออกมารับวิตามินดีบ้าง
อืม
มันเย็นนะ
มันเย็นมันหนาว
แต่ว่ายังไงก็ต้องออกมาสูดอากาศข้างนอก เพราะว่า อยู่ในบ้านมา สามวันเต็มๆสี่วัน เต็มๆมันก็ ช่วยได้บ้างนะ แต่ว่า เดินไม่เกินวันละพันเอ่อวันละร้อยเก้าก็ไม่ไหวเหมือนกันแล้วก็กิน กิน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 แล้วก็นั่ง ทำรายงานแล้วก็ดูทีวี
อืม อืม
แล้วก็กิน แต่ว่าช่วงแค่ช่วงระยะเวลามา รับแสงจากดวงอาทิตย์แค่ไม่กี่นาทีเนี่ยมันก็ยังช่วยให้ เราได้รับวิตามินดีมากขึ้นมันก็ยังโอเคนะ นะนะนะ
รอยตีนกระต่าย <coughs> รอยโดด เห็นว่ารอยเหยียบแล้วก็โดดปึ๊บไปก็จะเป็นรอยนะ
อืม
นู่นกระต่ายมาจากฝั่งโน้น
แต่ว่าไปดูไปดูโรงผักข้างหลังที่ว่าเป็นยังไง
มาจากฝั่งนี้ <coughs> จะออกอีกไหมงวดเนี้ย
แย่อ๋อ
แปดเจ็ดเจ็ดเนี่ย บวกลบคูณหารดีๆออกอีกเหมือนเดิมแหละ ออกบ่อยมากแต่ละปีเนี่ย
นู่น
นู่น นี่คือโรงผัก
มันเย็นนะ
นี่คือโรงฟืน
ก็เกือบสิบองศาน่ะ ยังเข้าไปไม่ได้หรอกยังเอาอะไรลงมาข้างนอกนอกบ้านไม่ได้ยายถามว่าเอา ต้นพริกลงมาได้ยังยัง
พยายามขุดคุยเพื่อไม่ให้มัน ทิ้งไปหา โรงผักสังเกตดูว่าแอ่นไปเลยนะโรงผักแอ่นไปเลย
<laughs>
โครงเหล็กหักครับ มันหล่นลงมาจากหลังคาท่วมสูงอยู่
อืม ไม่ โอ๊ยปิดไม่ได้ละ นะโอเคยังไงก็รักษาสุขภาพกันนะคะทุกคน
ครับ
สู้ๆกันต่อไปโควิดก็ต้องสู้กันต่อไป
บ๊ายบาย